ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะครับผม part นี้ก็เป็น part ที่ 14 แล้วนะครับผม ก็เราโอ้ย ก็เราจะ <laughs> เปิดมาก็โดนเลย <laughs> ก็ part นี้เราจะมาสำรวจต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมที่ผมได้ทำไว้ก็คือ เราได้สำรวจไปแต่ว่ามันยังไม่หมดใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยว part นี้เราก็จะมาสำรวจกันต่อนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูของแป๊บนึงนะ นี่เฮ้ยเรามีธนูอยู่พองัดได้อยู่พองัดได้อยู่ ได้อยู่มา <coughs> drop แต่ดาบไม่ drop หัว Wither ให้สักที ทำไมผมได้ยินเสียงมันวะ ก็ part ที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ในปราสาทเอ้ยโอ้โห ก็ part ที่แล้วเราค้างไว้ที่ปราสาทนะครับผม ก็ กินไม่ได้กินไม่ได้มันเดินมาแล้ว อุ้ย มาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย แล้วผมกินไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ กินไม่ได้ ฮัลโหล หลอดอาหารยังไม่ลดโอ้ เกราะม้า ว้าว เกราะม้าแล้วอะไรเนี่ยเหล็ก2ก้อนกับทองอีก2ก้อน เกราะเพชรด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนอะ แต่ถ้าเปลี่ยนจากเกราะม้าเพชรเป็นเพชรสัก 3-4 เม็ดนี่จะดีใจมากๆเลย เมื่อกี้ผมพูดถึงนะ ก็เราก็จะมาเล่นต่อนะครับผมจาก part ที่แล้วก็คือ เราได้สร้างวีรกรรมไว้กับนรกนี่ รู้สึกจะ part นี้ part ที่3แล้วมั้งใช่ไหม คือแบบมีปัญหากับ ยิงมา เยอะเหลือเกินนะครับผมปัญหากับนรกเนี่ย headshot headshot โอ้ headshot ว่ะ เดี๋ยวจังหวะนี้แล้วก็สำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้ต่างตันมันอยู่นี่ไง นี่ผมเปิดผมลดระดับจากระดับ hard ลงมาเหลือ normal แล้วนะทำไมมันยังเยอะอยู่วะ โอ้นี่สถานะอะไรเนี่ยโอ้พิษ healing ก่อน healing ก่อนมา ทางนี้ลงบ่ได้เนาะ อันนี้ระเบียง อุ้ย สวัสดี มึงลงมาต่ำๆได้ไหมมันฟันบ่ถึง โอ้ยลงมาต่ำๆน้อย อีกทีเดียวอีกทีเดียว ลงมาต่ำๆหน่อยครับ โอ้โหมีถึง2ตัว ได้เลยแล้วข้างหน้าทางขวาก็ยังมี Wither Skeleton ผมไปหาข่าวสารมาผมเรียกชื่อมาถูกแล้วล่ะ คิดว่านะ ย้ำอีกทีเดียวอีกทีเดียวเอ้ย ว้าว Nether Quartz เพียบเลยหูปราสาท แล้วข้างบนมีกรงอยู่อ๋อจัดไปเลยครับพี่น้อง เราจะไม่ไปกันอย่างแน่นอนมันอยู่ไหน มันโผล่มา อยู่ข้างเรา เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนี่หว่ามันอยู่ข้างบน เรากินไม่ได้โอ้ วิ่งไปเลย ทำไมผมรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งตามวะ นี่ไงมึงนี่เอง ถ้าเทียบกันแล้วนี่คือตามันดีกว่า skeleton ธรรมดาเยอะเลยนะ ตาแม่งจะดีไปไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งวะ เมื่อกี้เรามาทางไหนเนาะทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันอยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่ง เดินมาละนี่ไง ก็ได้แค่นี้แหละ ทุกคนดูกระดูกผมดิเนี่ย กระดูก27อันน่ะโอ้โห ทำไมมันกินไม่อิ่มสักทีนึงวะ กระดูก27อันเลยนะ ผมเดินไปเดินมานี่ผมจะหลงว่าวะเนี่ย เริ่มจะกลัวๆแล้วเหมือนกันนะ อันนี้โอเคอันนี้ตัน เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง ทางนี้ ทางไหนวะ ทางนี้ปะอันนี้ไงใช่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  แล้วเรามาจากทางไหนเนี่ย เรามาจากทางไหน อ๋อนี่เรามาจากทางนี้ โอเคงั้นเราก็ ปิดทางนี้ไปได้เลยทางนี้ผมไปมันยังเอ่ย รู้สึกเหมือนไปมาแล้วโอเคเอาก็ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่หว่า ทำไมเห็ดมันถึงงอกบนบล็อกนี้ได้วะ ไปเลยที่สุดโค้ยไปเลย เดินมาเดินมาละ โอ้โห ตีแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำไมมันเยอะจังวะ เนี่ยตาแม่งโคตรดีเลย โอ้โหข้างหลังมีอีก เดี๋ยวผมล่อมาทีตัว โอเคมันเห็นแล้ว ดูดิบาสยังไม่เห็นเราเลยอะแต่ไอ้นี่แม่งเห็นเราแล้วอะ ยอดไปเลยสุดยอดแห่งตา โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้ว เฮ้ย โอ้โห มีอีก โอ้โห มีอีก ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันหนอ ที่เนี่ยการที่ minecraft มีกระสุนย้อย <laughs> อย่ามีเลย มา ผมเลยแล้วกัน แล้วกัน โอเค บัตตาย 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 เอ้ย ทำไมเดินไม่ได้ หน้าจอ โอ้โห หน้าจอ ตั้งแต่ผมเล่นมานะ การสำรวจปราสาทครั้งนี้แหละ แม่งตื่นเต้นที่สุดละ ไม่รู้ทำไม ยังมาเรื่อยๆ ยังมาเรื่อยๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ โอ้ ข้างล่างก็มี เอ้ย เกือบ ที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย มีคนนึงบอกว่า ทำไมซวยจัง ก็นั่นน่ะสิ ทำไมถึงซวยก็ไม่รู้ ชาวบ้านชาวเมืองนี่เขาสำรวจกันแป๊บเดียว เขาก็ไอ้นี่เลยนะ โอ้โหเขาโอ้ย อะไรเงี้ย เอ้ย แหลก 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 แล้วเขาก็ไอ้นี่เลยนะ กลับกันเลยนะ แต่ผมนี่ ผมอยู่นี่นานแล้วเนี่ย อยู่หลาย part แล้วด้วย เดี๋ยวผมขอปรับ ระยะการมองเห็นแป๊บนึงนะ ทำไมถึงแหลกเนาะ ปกติมันก็อยู่ที่10อยู่แล้วนะ ผมลดเหลือ8แล้วกันนะ โอเค มาเดินมาละ ขวาเคลียร์ เหลือซ้าย ผมยังไม่ค่อยก้าวออกไปเท่าไหร่เลย โอเค กันโล่ไปด้วยไม่ตายหรอก โอ้โห โอ้โห อุ้ย มันใกล้เกินไป มันใกล้เกินไป สู้ไม่ได้หรอกเพื่อน สู้ไม่ได้ ถ้ามีแต่ไอตัวไฟตัวเดียวนี่ผมสู้ไหวนะ แต่ถ้ามาคู่นี่คือไม่ไหวอะ อุ้ย pig ซอมบี้ก็มา ไอห่านั่นก็มาอีกแล้วครับ Wither Skeleton แม่งมาแล้วซ้ายมือ มีกล่องด้วยตรงนี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องการเฮ้ยอย่านะอย่าเด้งนะ เลือดผมไม่เต็มอ่ะเลือดผมไม่เต็ม ฮัลโหลทำไมมันรีช้าจังเลยฮัลโหล กินไม่ได้ด้วยเฮ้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 ย หลังเหวปะเนี่ยโอ้หลังบันไดโอเค เดี๋ยวมันก็เดินมาหาเราถ้ามันเห็นแล้วเดี๋ยวมันเดินมาแน่นอน 100% นั่นไงแม่งเดินมาละ อู้ตรงนี้ก็แก๊สอีกทำไมกูสวยอย่างนี้วะ Skeleton ธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ Wither Skeleton เนี่ยสิ อ้าวอ้าวไฟกันเองแล้วโอ้โหเราสบายแล้วทีนี้ ยิงมันโดนๆเลยดิ skeleton เอ๋ย Skeleton ตัวเดียวแล้ว หลังอีก ตายสิมึงตายสิไอชิบหายเออ โหโอ้โหไอ้นี่มึง เดี๋ยวผมขอถอยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอไปหิวเลือดแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวไม่ไหว ไม่อยากตายแล้ว แล้วมันสำรวจลงมาลึกแล้วด้วยคือ หลอดอาหารผมบั๊กเหรอทำไม มันแปลกเอ้ยโอ้โห เฮ้ยความโชคร้ายก็มาพร้อมกับความโชคดีว่ะเราได้หัวสองหัวแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ แต่ได้มาก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอะ ยังสู้ไม่ได้หรอก เครื่องปรุงยายังไม่มีเลยเอ้ยหรือว่าทำได้แล้ววะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เครื่องปรุงยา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  มันอยู่ในโหมดไหนวะ เครื่องปรุงยาอยู่ไหนครับผมหาไม่เจออันนี้ไง อ๋อต้องใช้ crafting table ซึ่งเราไม่ได้นี่ ไม่มีตอนนี้ไม่มี ไหน เกาะม้าทองอานม้าแล้วก็ทองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ซอมบี้ ผมมันหลอนไปเรื่อยอ่ะเออหลอนไปเรื่อย รู้อยู่แล้วนะว่าพิกซอมบี้มันไม่ตีเราอ่ะถ้าเราไม่ไปตีมันก่อนนี่ก็ยังหลอนโอ้ยไอชิบหาย สามสหายเลยเหรอ ผมไม่ไหวเนี่ยล่อมาทีตัวได้ปะ เฮ้ยเสบียงจะหมดว่ะ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้แล้วกันเนาะปราสาทนี่เดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้จบเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดกล่องนี้จบนี่ผม กลับเลย ถ้าได้เปิดนะ ยิงมาดิฮัลโหล ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้วเฮ้ยมึงอย่านะ มึงอย่ายิงโดนพี่ซอมบี้นะ ผมต้องเก็บธนูไว้สู้กับไอ้นี่แก๊ส ปักกะโฮ่อะ เหมือนมันรู้ว่าเรากันโล่เนี่ยผมเปิดกล่องไม่ได้เลยยิงมาดิ เอ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ เฮ้ยผมล่อมันมาได้แล้วตัวนึงใช่ไหม เหมือนหลอดอาหารผมบั๊กเลยว่ะ เอ้ยไม่ได้จะเปิดกล่องโอ้กล่องนี้ ผมจำได้ ก่อนผมอัดนี่ผมเดินมาดูแล้วรอบนึง แม่งเกาะทองแบบฟูลเซ็ตด้วย สุดยอดไปเลย เอาดิเอาดิอย่างกับเล่น PUBG อะตอนเนี้ย พีคได้นี่พีคไปแล้วนะเนี่ย แตกหนึ่ง มันจะมีทางต่อทางซ้ายก่อนเนี่ย แล้วทำไมมันไม่ยิงเราวะ เอากดย่อไม่ได้เอาโล่พัง อ้าวไอชิบหายเอ้ย โอเค อีกทีเดียวอีกทีเดียว สวยงามโอเค เวลี่กูดเลยอ่ะ มีอะไรมั้งเนี่ยอานม้าทอง ผมเก็บเกาะทองไปไม่ได้ละ โอ้เก็บได้เก็บได้เก็บได้เดี๋ยวทิ้งดาบเดี๋ยวทิ้งดาบ ทีนี้เราจะกลับยังไงนี่แหละปัญหา กลับยังไงไม่ให้ตัวแตกอะ โอเคไปไปไปกลับเลยดีกว่ากลับเลยดีกว่าอยู่นานไม่ได้อยู่นาน มาดิวะไม่โดนหรอกเว้ย ไม่โดนหรอกเว้ย ไอ้เหี้ยโดน ไม่โดนหรอกจ้าไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกโอ้ไม่โดนไม่โดน โอ้ย ชิบหายเกือบตาย เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้นี่หว่า อ๋อ กรงสปาวที่เราไปทุบที่เรามาทุบกันเมื่อ part ที่แล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอลองเดินดูอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ มีทางขึ้นชั้นสองแต่โล่ผมพังแล้วผมไม่บวกดีกว่ากลับดีกว่าไป ทำไมมีหลุมอย่างงี้วะเนี่ยกลับแล้วจ้า โอเคระหว่างทางนี้มันต้องเดินไกลเดี๋ยวผมขอ ตัดไปตอนที่เดินถึงบ้านเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกันมาถึงที่ประตู portal ของเราแล้วนะครับผม เราจะได้กลับบ้านกันสักทีนึงเนาะ กลับแบบสมบูรณ์อ่ะว้าวรอบนี้ map โหลดเว้ย พูดถึงเรื่อง map โหลดก็ผมก็ไม่รู้นะว่า หลายๆ part ที่เล่นมานี่มันเป็นเพราะอะไร map มันถึงไม่โหลด ก็เดี๋ยวเราก็เก็บของกันก่อนเลยนะครับผมก็ได้ของกันมา เยอะอยู่พอสมควรนะทำไมได้เกาะมา2อันเลย ได้เสื้อเกาะมา2ตัวเลยเว้ย เดี๋ยวเราก็จะเอาอานกับเกราะม้าไปใส่ให้ม้าของผมนะ ผมเก็บเกราะทองแล้วกันผมใช้เป็นเกราะเพชรนะเอาอานหายไปอ๋อ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แหมนึกว่าอานหาย นี่ครับผมสิ่งที่ภาคภูมิใจนำเสนอเลยสำหรับคลิปนี้ก็คือ หัว Wither Skeleton ครับ เราขาดอีกแค่หัวเดียวนี่คือเราไป fight กับ Wither ได้เลยนะ แต่ก็ให้มันขาดอย่างนี้แหละยังไม่อยากไป <laughs> ก็คือแบบถือว่า ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่นะ ได้เหล็กกลับมา2อันโอ้โหไม่คุ้มเลยครับผมจาก9ลงกันเป็น11เหล็กที่ผมเสียไปนี่มันเยอะ ประมาณเกือบ3ชุดเอ้ยเกือบ2ชุดได้มั้ง ก็ถ่านนะครับผมก็ พอสมควรเลยนะ แต่ที่แบบ เยอะจนแบบน่ารำคาญก็นี่แหละครับผมดาบหินนี่แหละ เยอะมากอ่ะไม่รู้จะ drop อะไรเยอะแยะ แล้วผมได้ Nether Wart มาผมลืมขุดไอ้นั่นมาวะไอ้ sandstone อ่ะ ทรายนรกอ่ะลืมขุดมา ก็เอาเดี๋ยวผมไปปลูกเอา part หน้าแล้วกันเนาะ ไม้ครับผม นึกว่าจะไม่ได้เก็บของซะแล้วระหว่างทางที่เดินกลับมานี่คือแบบ ผมไปฟาร์มนอกรอบไม่ได้ไงแบบ เกือบตาย พูดคำเดียวเลยครับผมว่าเกือบตาย เกือบไม่ได้กลับมาบ้านแล้ว ไอ้สิ่งที่เราได้มาเยอะที่สุดก็คือกระดูกนี่แหละ ถือว่าเป็นของดีเลยนะกระดูกเนี่ย แต่ว่าแจ่ม ก็ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับผม ได้กล่องมา7ใบเลยนะ กล่องฟรี เดี๋ยวผมค่อยวาง เราทิ้งขยะกันแล้วกันเนาะ ดาบหินโง่ๆ เฮ้ย ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือน creeper วะ โอเค เราไปใส่อานม้ากันดีกว่า อานม้ากับเกาะม้านะ นี่ครับผม ม้าผม ไปหามาตั้งหลาย part แล้ว ยังไม่มีชื่อกับมันสักทีนึง แล้วก็ยังไม่มีเกาะให้มันด้วย นี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว โอ้ผมยังไม่ได้ทำให้มันเชื่องเลยเหรอเนี่ย โคตรสุดเลยเดี๋ยวผม โอ้ นี่สินะ ที่เขาเรียกกันว่าม้าดีด เอ้ย เชื่องแล้ว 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 นี่ เกาะม้า สวยงามเลย อ้าวแล้วเชือกอ่ะ เอานี่ไงเชือก เฮ้ยจัดว่าวิ่งไวอยู่นะ หลอดอาหารก็ใช้ได้เลย เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เนี่ยได้อยู่นะครับ หล่อเท่กันเลยนะ ก็นี่ถ่ายคู่กับฟาร์มข้าวสักหน่อยหนึ่งนะครับ แชะ สวย นี่ first person อ้าว ตก โอ้โห สวยไป พูดถึง <laughs> ไหนๆก็ลงมาพอดีเลยก็คือแบบ ฟาร์มนี้ก็ยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะ บอกจะเสร็จตั้งหลาย part แล้วก็ยังไม่เสร็จ อ้าว ทำไมตรงนี้ โอ้ แมงมุมแน่เลย ไอชิบหายแมงมุม เฮ้ย แต่ข้าวนี่โตหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอกดสวิตช์แล้วเก็บแบบ manual ก่อนแล้วกันนะ อนาล็อก นี่ยังไม่เก็บดี ยังไม่เก็บดีกว่า ขี้เกียจมานั่งปลูกไง <laughs> ยังไม่เก็บดีกว่า ก็เดี๋ยวผมพาไปดู ฟาร์มน้ำแข็งดีกว่าเนาะ ว่ามันแข็งเต็มที่หรือยัง ก็ part นี้เราก็แค่มากลับบ้านนะครับผม ตอนแรกว่าจะมา enchant ด้วย แต่ว่า เลเวลไม่พอขาดอีก 14 เลเวลถึงจะ 30 อ่ะ ก็ยังไม่ต้อง enchant แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มอ่ะ อาหารผมหมดนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปลาแซลมอน ว้าว ผมทำไอ้นี่กันแล้วกัน ขนมปัง เดี๋ยวทำอาหารไปให้ม้าซะหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ไง อ้าวแล้วผมจะมาเก็บดาบหินทำไมวะ ทิ้งไปหมด ก็ Wither Skeleton นี่ถือว่า จัดว่าโหดเลยนะครับผม เพราะว่า นี่ขนาดมัน แล้วเดี๋ยวนะ เราจะให้อาหารมันยังไง อ๋อ นี่ เอาไม่ได้ เราให้อาหารมันไง เอ๊ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่มันกินไอ้นี่เป็นอาหารไม่ใช่เหรอ มันให้อาหารไงวะ โอเค ช่างมัน เราไปฟาร์มน้ำแข็งเราดีกว่า ทางไปอยู่ไหนอะนะ ตรงนี้ปะ รู้สึกมันยังวิ่งช้าอยู่นะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนตัว นี่ไง ฟาร์มน้ำแข็งเรา ฟาร์มน้ำแข็งที่ อ้าว เฮ้ย ชิบหาย ไปไม่ได้ ติด โอเค เอ้ย โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ผมได้ยินเสียงซอมบี้น้ำกันไหม creeper creeper ไม่นะ โอเค เราต้องเอามันขึ้นไปให้ได้ ต้องขึ้นไปให้ได้ นี่ไง ขึ้นมาได้ละ เฮ้ย โทษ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 กดผิดกดผิดกดผิด ผูกไว้ก่อน เพื่อให้ ไม่มี monster นะครับผมมาก่อกวน โอ้ใครแม่งอะไรอนิเมะอะไรเนี่ย ผมลืมเปิดโหมดห้ามรบกวน โทษที โทษที ก็นี่ครับผม ฟาร์มน้ำแข็ง คิดว่าแข็ง เกือบจะเต็มที่แล้วนะ ถือว่าดี แต่คือปัญหาก็คือ เราจะไปหาที่ขุด ซิลทอส มาขุดมันได้ไง นั่นน่ะสิ อีกนานแหละกว่าฟาร์มข้าวจะเสร็จ ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปหากันแล้วกันนะว่า part หน้าจะทำอะไรต่อนะครับผม สำหรับ part นี้นะครับผมก็ ขอขอบพระคุณนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบาย